พฤติกรรมที่ทำให้ช่องของเราถูกลดค่าการมองเห็นลงนะคะพี่ไข่ขอพูดแบบนี้นะคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่องของเราอ่ะถูกลดค่าการมองเห็นลงนะคะสังเกตง่ายๆ ก็คือเวลาที่เราโพสต์นะคะไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปนิ่ง <laughs> โพสต์คลิปสั้นโพสต์คลิปยาวหรือแม้แต่การไลฟ์สด สังเกตดูว่าจะไม่ค่อยมีหัวใจ ไม่ค่อยมีคอมเมนต์นะคะแบบนี้ค่ะคือไม่ได้รับการนำส่งที่ดีนะคะ ตรงนี้สาเหตุหลักๆ เลยมาจากพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นการที่เราอ่ะเข้าไปดูคลิปดูโพสต์ดูไลฟ์ของเพื่อนนะคะ แล้วเราก็รีบค่ะ รีบคอมเมนต์เนาะเป็นคำพูดเดิมๆซ้ำๆอะค่ะอย่างเช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสุดยอดมากเลยค่ะทานให้อร่อยนะคะใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือบางทีเราอะรีบพิมพ์รีบคอมเมนต์โดยที่เราอะ <laughs> ยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าเนื้อหาคลิปวิดีโอที่เขาอะต้องการที่จะนำเสนอออกมาน่ะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรนะคะเราก็รีบพิมพ์คอมเมนต์ไป บางทีอ่ะมันไม่ตรงกับเนื้อหาเลยนะคะ คือมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยที่จะเป็นธรรมชาตินะคะ เหมือนแบบว่าเราอ่ะเข้าไปดูคลิปแล้วเราก็รีบพิมพ์ รีบพิมพ์แล้วก็รีบออกแล้วก็ดูคลิปยังไม่จบเลย ยังไม่รู้เรื่องเลย ก็เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้ ตรงนี้คือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะ หรืออาจจะเข้าข่ายของการสแปมได้นะคะ อีกพฤติกรรมหนึ่งก็คือพฤติกรรมของการที่เราอ่ะกดติดตามถี่ๆรัวๆเร็วๆ เรายังไม่ได้ดูคลิปเขาเลยนะคะ ตรงนี้พี่ไผ่มองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เป็นธรรมชาติอะค่ะเร็วๆรัวๆถี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะเวลาที่เราดูโพสต์เพื่อนเราก็ดูด้วยนะคะ ว่าเขาต้องการสื่ออะไรแล้วเราก็ค่อยพิมพ์ให้มันสอดคล้องนะคะ หรือบางทีเราดูคลิปเพื่อนเราก็ดูบางทีเราอาจจะไม่ดูจบเพราะว่าบางทีแบบคลิปเพื่อนก็ยาวมากใช่ไหมคะแล้วก็ดูดูแล้วเราก็จับใจความแล้วเราก็มาพิมพ์ก็ได้นะคะ แบบนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบอย่างน้อยๆมันก็เป็นอะไรที่ได้เห็นว่าเราดูแล้ว ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เป็นธรรมชาตินะคะบางทีการที่เราดูคลิปเราไม่จำเป็นที่จะต้องดูจบ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีความสนใจในคลิปนั้นจริง ๆนะคะโอเคไหมเราควรที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไป ให้เป็นไปตามธรรมชาติแบบเนี้ยระบบจะนำส่งมากกว่านะคะ หากว่าเราใจร้อนจนเกินไปเหมือนรีบกดติดตาม รีบคอมเมนต์รีบรัวเข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้อย่างเงี้ยนะคะบางทีนะ เราอาจจะเจอแบบว่าถูกจำกัดในเรื่องของการคอมเมนต์ถูกจำกัดในเรื่องของการโพสต์ หรือแม้แต่session หมดอายุได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเริ่มจาก 1 ชั่วโมง3ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงไปจนถึงแบบ 7 วัน 15 วัน 1 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าความผิดของเรามากน้อย หากว่าเรายังทำความผิดตรงจุดเดิมซ้ำๆไม่แก้ไข ตรงนี้เราก็จะโดนในเรื่องของการเพิ่มโทษขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดเลยละกันนะคะส่วนตัวพี่ไข่แล้วจะเลือกที่จะไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนตรงที่เป็นรูปบ้านนะคะ ตรงนั้นนะพี่ไข่เจอใครพี่ไข่ก็จะจอดแวะทักทายนะแต่พี่ไข่ก็จะดูคลิปก่อน ดูคลิปก่อนถ้าคลิปไหนชอบมากๆ ก็ดูจบ แล้วก็อาจจะดูซ้ำอาจจะกดติดตาม หรือว่าอาจจะกดแชร์อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่บางคลิปถ้าดูแล้วไม่ชอบ เราก็อาจจะดูแค่แป๊บเดียวอะแต่ดูพอแค่ให้รู้ว่าจับใจความอะไร ก็อาจจะให้หัวใจให้คอมเมนต์แล้วก็ไปดูคลิปของคนอื่นต่อ แบบนี้ค่ะทำแบบนี้ให้เป็นธรรมชาติ แต่อย่าถี่อย่ารัว อย่าเร็ว อย่ากดคอมเมนต์รัวๆหัวใจรัวๆคอมเมนต์รัวๆกดติดตามรัวๆกดแชร์รัวๆโพสต์รัวๆถี่ๆซ้ำๆก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้จะเข้าข่ายในเรื่องของการสแปมนะคะ ถ้าโพสต์คลิปเยอะแล้วจะถูกลดค่าการมองเห็นลงไหมคะ พี่ปูไข่ขอตอบแบบนี้นะคะ การที่เราอะโพสต์คลิปเยอะเป็นสิ่งที่ดี เหมือนกับการที่เราอะได้ขยายกลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ด้วย เป็นการตอกย้ำสิ่งที่เราทำอะให้ดีแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิม แต่การโพสต์เยอะของเราถ้าจะเกิดในเรื่องของการถูกลดค่าการมองเห็นลงก็คือ เราทำแบบถี่ๆรัวๆเร็วๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพฤติกรรมที่เป็นถี่ๆรัวๆเร็วๆถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายของสแปมทั้งหมดเลยนะคะ เราอยากโพสต์เยอะเราโพสต์ได้แล้วแต่ศักยภาพ แล้วแต่ความสามารถในตัวของเรา แต่เว้นระยะไว้อย่าถี่อย่ารัวอย่าเร็วนะคะ ถ้าเราทำได้แบบนี้แล้วเราทำได้ตลอดไป เราทำได้ทุกวันเราต้องบอกว่าเราทำได้ทุกวันด้วยนะคะ ถ้าทำได้วันนี้แล้วอีก 3 วันค่อยลง 4 วันค่อยลง แบบนี้ก็มีผลอะไรนะคะ ถ้าเรารักษาระดับมาตรฐานในการลงคลิปของเราได้ เหมือน 3 คลิปทุกวันทุกวันทุกวันสม่ำเสมอ ช่องของเราก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีนะคะ และเวลาที่เราโพสต์อะไรไปก็จะได้รับการเข้าถึงที่ดีนะคะ สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเราจะต้องยืนระยะและก็สม่ำเสมอนะคะทำวันนี้หยุดไป 3 วัน 4 วันแบบนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ เพราะอย่างนั้นเราต้องดูด้วยว่าวันนี้เราอะมีความสามารถแค่ไหน เราสามารถที่จะผลิตคลิปเสิร์ฟออกมาได้ไหม ส่วนตัวพี่ไข่สตรีมวันละ2คลิปค่ะพี่ไข่ก็ทำแบบนี้มีมากกว่านี้พี่ไข่ก็ไม่ลงนะ พี่ไข่ก็จะลงแค่วันละ2คลิป แต่ลงทุกวัน เน้นความสม่ำเสมอ เน้นความเสถียรกับตัวเองนะคะ ช่องก็เปิดค่าการมองเห็น และพี่ปูไข่ก็ได้คลิปที่เป็นไวรัลจากการที่พี่ปูไข่นะคะ สม่ำเสมอในการลงคลิปค่ะ แบบนี้ค่ะ ถึงจะเรียกว่าเราจะประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้นะคะ ความเร็วไม่สู้ความสม่ำเสมอนะคะ ทุกอย่างเลย เพราะอย่างนั้นแล้วพี่ปูไข่ขอฝากบอกนะคะว่าถ้าเราไม่อยากให้ช่องของเราถูกลดค่าการมองเห็นลง ให้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แบบธรรมชาติ ใจเย็นๆทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ดูทุกสิ่งทุกอย่างผ่านหน้าฟีด ไม่คอมเมนต์ ไม่ถี่ไม่รัวไม่เร็วทำทุกอย่างด้วยความเป็นธรรมชาติ และเดี๋ยว AI เขาก็จะมาดันฟีดให้เราเองนะคะ ตามหลักการแล้วควรที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ ทุกวันนี้พี่ปูไข่ก็ทำแบบนี้ค่ะ ช่องของพี่ปูไข่ก็เปิดค่าการมองเห็นได้ดีมากๆ และก็มีคลิปไวรัลการนำส่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย